ค่าใช้จ่ายนะคะในเมืองปักกิ่งเนี่ยมันแพงขนาดไหนวันนี้มาฟังกันนะคะ คืออยากจะบอกนะว่าถ้ากินข้าวที่ปักกิ่งเนี่ยถ้าเรากินข้างทาง ค่าใช้จ่ายนะคะจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ หยวนนะคะ หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้คือกินข้างทางค่ะ ที่ประเทศจีนเนี่ยถ้าสมมติว่าเราจะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยก็ปกติแล้วจะอยู่ที่ประมาณ ห้า หยวนต่อสายนะคะ ประมาณถ้าเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ ยี่สิบห้า บาทค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายในเมืองปักกิ่งที่แพงเนี่ยมันแพงที่ค่าเช่านะคะ ซึ่งค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ค่ะ ถ้าเราอยู่ในใจกลางเมือง มันจะจะเฉลี่ยอยู่ตรงที่เดือนละ หกพันหกร้อยห้าสิบ หยวนต่อเดือนนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติเราอยู่นอกเมืองเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก สี่พัน หยวนต่อเดือนค่ะ ถ้าสมมติว่านักเรียนนะคะไปเรียนต่อที่เมืองปักกิ่งเนี่ย ถ้าสมมติว่าผู้ปกครองจ่ายค่าหอให้เราแล้ว เราก็จะต้องเตรียมเงินประมาณเดือนละ สามพันสี่ร้อย หยวน เพื่อที่จะแบบอยู่กินนะคะ ก็ประมาณไม่ถึง สองหมื่น บาทค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องไปอยู่หอนอกด้วยนะคะ ก็ต้องเตรียมเงินประมาณ แปดพัน หยวนต่อเดือนนะคะ หรือว่าประมาณ สี่หมื่น บาทนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆที่ถึงแม้ว่าจะได้ทุนแล้วเนี่ย ก็จะต้องเตรียมเงินไปบางส่วนด้วย เพราะว่าค่าใช้จ่ายในเมืองปักกิ่งเนี่ยจะค่อนข้างแพงนะคะ นอกจากว่าเราจะหาวิธีการแบบ เราต้องแบบพยายามเก็บเงินจริงๆอะไม่อย่างนั้นนะคะ ก็คือพี่ว่าแค่เงินค่าทุนอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย